นี่ก็จะเป็นลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะ หัวข้อต่อไปที่เราจะทำการศึกษาก็คือ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ลักษณะสำคัญของตลาดนี้นะคะ ก็จะมีก็คือ สินค้าของผู้ขายมีความแตกต่างกัน เช่น รูปแบบผลิตภัณฑ์ หรือว่า บรรจุหีบห่อที่แตกต่างกันนะคะ แต่ละอันก็จะมีแบบว่า ลักษณะที่เป็นจุดเด่นของสินค้าแต่ละอันของแต่ละแบรนด์นะคะ ต่อไปก็จะเป็น มีผู้ซื้อผู้ขายจำนวนมากราย และผู้ขายแต่ละคนสามารถควบคุมราคาสินค้าได้บ้าง และ 3 นะคะ การแข่งขันด้านการขายจะอาศัยการโฆษณาส่งเสริมการขาย ทุกคนก็จะคงจะเคยเห็นแบบพวกโฆษณาในทีวีใช่ไหมคะ พวกโฆษณาโค้กสบู่ อะไรพวกนี้ ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็จะบอกว่าสรรพคุณของสินค้าตัวเองต่างๆนานา ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก และราคาก็พอๆกัน แต่ก็คือการโฆษณาเพื่อให้ยอดการขายมันพุ่งขึ้น ทุกคนก็จะต้องทำการ ตลาดกันเลยนะคะ สรุปนะคะนักเรียนตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะคะในระยะสั้น
ไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรวะตลาดแข่งขัน
ผู้ผลิตอ่ะ
สมบูรณ์อะไรไม่สมบูรณ์อะมึงเข้าใจไหมกิ
ก็จะมีแนวโน้มที่จะได้รับกำไรเกินปกติ
ไม่เข้าใจเลยเว้ย
มึงถามกูปะ
หรือ
ครูครับ
ปกติหรือขาดทุนก็ได้
ผมไม่เข้าใจครับ ครูมีวิธีแบบทำให้พวกผมเข้าใจแบบง่ายๆไหมครับ
ครูก็คิดไว้แล้วนะคะนักเรียนว่าอาจจะไม่เข้าใจเนื้อหาที่มันมากเกินไปมีแต่เนื้อหาอย่างนี้ครูเข้าใจนะว่าแบบสมัยนี้มันเป็นยุคเทคโนโลยีใหม่นักเรียนอาจจะมีความสนใจในเนื้อหา เกี่ยวกับพวกตัวหนังสือน้อยลง เพราะงั้นครูมีคลิปวิดีโอเป็นเหมือนหนังสั้น จากเพื่อนๆห้อง5/12นะคะ จะมาให้นักเรียนได้ทำการศึกษา เพื่ออาจจะเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าเป็น feel เหมือนหนังใช่ไหมนักเรียนอาจจะชอบค่ะรับชมเลยจ้า
โบ๊ทไม่ได้เรียนรู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่องเลยว่ะเพื่อน
วันนี้ เราควรไปถามใครดีอ่ะ
คนที่รู้และตั้งใจน่าจะวางไม่ก็หมีมั้ง
อย่างงั้นเราไปถามวากับหมีกัน
ไว้
เพราะว่าหมี วันนี้เองสองคนเรียนรู้เรื่องไหม
ก็เรียนรู้เรื่องอยู่นะ
ได้อยู่
วันนี้ครูสอนเรื่องอะไรบอกเรานะ
ครูสอนเรื่องตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดหมายถึงตลาดที่ บริษัทหรือผลิตภัณฑ์ต้องมาแข่งขันกันในตลาดแต่เป็นการแข่งขันที่ไม่รุนแรงมาก
แบบว่าสินค้าของแต่ละแบบบริษัทใช่ไหมมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองต่างหากแล้วก็แต่ละบริษัทอ่ะมันต้องแบบว่าใช้กลวิธีการตลาดเฉพาะเป็นการผูกขาดกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการเฉพาะแล้วแต่ละบริษัทก็พยายามที่จะเป็นผู้นำ ในด้านเทคโนโลยีในตลาดนั้นด้วย
แล้วเองพอจะมีแบบตัวอย่างสินค้าให้พวกเราดูไหมพวกเราอยากได้เห็นไหม
ได้เดี๋ยวปะจะพาไปดู
ไปลงกันปะ
ตัวอย่างที่แบบว่าเห็นได้ชัดเลยก็คือโค้กกับเป๊ปซี่ ซึ่งมันก็ถูกแบ่งเป็นสองส่วนแบบจะมีคนบางคนที่ชอบโค้กชอบเป๊ปซี่ แล้วก็จะเอาสองรสชาตินี้มาเปรียบเทียบกันว่ามันไม่เหมือนกันรสเป๊ปซี่อร่อยกว่าโค้กอร่อยกว่า นี่แหละ ดูกัน
มีสินค้าที่ไม่คล้ายกัน
มีอีกก็เช่นกาแฟสองตัวนี้ เป็นกาแฟเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีความเข้มข้นหรือความหวานที่ไม่เท่ากันแล้วแต่คนชอบ
แต่ละแบรนด์ก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
อ๋องั้นแสดงว่าพวกยาสีฟันนี้ก็ใช่สิอย่าง เรามีซอลกับเซนโซไดใช่ไหม คือถ้าสมมติว่าเซนโซไดลดราคาซอลก็จะลดราคาตามเพราะว่าถ้าไม่ลดราคาตามลูกค้าก็จะไปซื้อเซนโซไดมากกว่าเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ใกล้เคียงกันถูกต้องไหม
ถูกต้องแล้วกิจเข้าใจแล้วนี่นา
ที่เพื่อนผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก็จะมีอย่างโทรศัพท์แล้วก็ซิม อย่างโทรศัพท์เนี่ยจะเป็น Apple กับ Samsung นะครับ ถ้าเป็นซิมก็จะเป็น True กับ AIS ราคาถ้าสินค้าใดถ้าสินค้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยลดราคาลงสินค้าอีกตัวหนึ่งก็ต้องลดราคาลง เนื่องจาก สินค้าเนี่ยมีคุณภาพที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ เลยต้องปรับตัวลงไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะครับ
ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ โดยสรุปแล้วเป็นตลาดที่มีบริษัทใหญ่และบริษัทใหญ่เหมือนกัน แต่เป็นสินค้าที่ใกล้เคียงกันนะครับ และผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน และมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันอย่างมาก แต่สิ่งที่พวกเขาแข่งขันกันเนี่ย คือคุณภาพ ลักษณะ และการแข่งขันการทางตลาด ทำให้ลูกกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันไป และพวกเขาก็พยายามจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเทคโนโลยีของบริษัทตัวเอง เพื่อที่จะแข่งขันกับอีกบริษัทหนึ่งให้ได้ และจะทำให้คู่ค้าของพวกเขาเนี่ย มีกำลังสู้ที่ลดลง หรือ ลดกลุ่มลูกค้าของอีกฝ่ายมากขึ้น
Come for you, bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that.